พ่อ พ่อผมได้มาอีกสามขวด
เฮ้ย ดีเลยอ่ะใส่นี่ ดีมาก เพราะว่าไปร้านนั้นดีกว่า ร้านนั้นน่ะของเยอะไป
อ้าวลุง มาพอดีเลย วันนี้ลูกค้าเยอะได้ขวดเพียบเลย
โหขอบคุณมากเลยครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
โอ้
พ่อพ่อพรุ่งนี้วันเกิดผมวันนี้ผมขอกินข้าวร้านนี้ได้ไหมแค่สเต็กจานเดียวก็ได้
ได้สิ แต่เพราะว่าร้านเนี้ยมันน่าจะแพงอ่ะ ไว้วันหลังเราค่อยมากินแล้วกันนะ วันเกิดอ่ะมันก็แค่วันเกิดแหละ เดี๋ยวฉลองเมื่อไหร่ก็ได้นะ
แค่นี้ก่อนนะครับ เอ่อมีอะไรให้ช่วยไหมครับพอดีผมเป็นเจ้าของร้านที่นี่ครับ
เออเฮีย สเต็กร้านเฮียนี่ขายจานละกี่บาทนะครับ
อ๋อจานละยี่สิบครับ
ยี่สิบเองเหรอครับ
ใช่พอดีผมทำโปรโมชั่นนะครับ
เหรอครับ ยี่สิบบาทเองเหรอ งั้นผมเอาจานหนึ่งครับเฮีย
อ๋อ
นี่ครับ
ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวเชิญนั่งรอด้านในก่อนนะครับ
อ๋อครับ เราได้กินสเต็กแล้วไป ไป
อันนี้ไว้ด้านข้างก่อนก็ได้ครับผมไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้
อ๋อครับครับครับ
เฮียครับ ร้านเราไม่มีสเต็กจานละยี่สิบนะครับ
มีสิมีเมื่อกี้นี่ไง ไปทำสเต็กมาสองจานนะแล้วเอาจานใหญ่ด้วยนะ เร็ว
ได้ครับ
สเต็กได้แล้วครับ ทานให้อร่อยนะครับ
วินกินเลย
ครับ แล้วพ่อไม่กินด้วยเหรอครับ
โอ้ยพ่อไม่กินพวกนี้หรอกพ่อกินขนมปังมาแล้วแหละ
ครับ
กินเลย อันนี้ไหม
นี่ครับ
เออเฮียอันนี้ผมไม่ได้สั่งนะเฮีย
อ๋อ อันนี้แถมให้ครับผม พอดีที่ร้านทำโปรโมชั่น พ่อลูกมากินด้วยกันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ
โอ้โหครับ ขอบคุณมากเฮีย
ตามสบายเลยครับ
กินเลย
เออเฮียครับ เฮียทำแบบนี้ร้านเราก็ขาดทุนแย่สิครับ
ขาดทุนอะไรกันกำไรนะฮะแต่กำไรในครั้งเนี้ยไม่ได้มาในรูปแบบของเงิน แต่เป็นรอยยิ้มของพ่อลูกคู่นั้น ดูเขาสิ ยิ้มมีความสุขแค่ไหน
ยังไง
ความสุขแบบนี้ไม่สามารถแลกมาด้วยเงินทอง และจำไว้นะค้าขายกำไรไม่จำเป็นต้องเป็นเงินเสมอไป